สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันเสาร์นะคะ วันหยุดของหลายๆคนเนาะ มีผู้ใดหยุดแน่เนาะมื้อนี้ พักผ่อนตามอัธยาศัยผู้ใดหยุด ซุมบ่หยุดก็พวกผู้ใดบ่หยุดก็เป็นกำลังใจให้เด้อค่ะเด้อ คนทำงาน ขอให้ทำงานอย่างมีความสุข ผู้ใดหยุดบ่ได้ไปไสก็อย่าพาอย่าพากันลืมเด้อ จูงลูกจูงหลานจูงพ่อจูงแม่ไปเบิ่งหนังคายอ้อ เดี๋ยวสิออกจากโรงแล้วเดะ ออกจากโรงไปบ่ได้เบิ่งเด้บัดนี้ เอ้า ขออนุญาตพี่น้อง เออ บ่เข้าสักที <laughs> มื้อนี้เราสิมาเรื่องมาเว้าเรื่องดีดีให้พี่น้องฟังเด้อมื้อนี้ บอสโจเพิ่น อ่า พาพี่พาน้องบ้านแพงไปเบิ่งหนังคายอ้ออยู่ขอนแก่น มีรถบัสรับส่ง รถบัสติดแอร์ทั้งหมดเจ็ดคัน แจกน้ำพร้อม ให้ไปเบิ่งหนังฟรีพร้อม มีรถรับส่งพร้อม สุดยอดอีหลี สำนึกรักบ้านเกิด บอสโจเพิ่นว่า จัดพาพี่พาน้องชาวบ้านแพงหรือว่าผู้ใดที่อยู่ละแวกนั้นสามารถไปเบิ่ง อ่า ขออนุญาตเด้อพี่น้อง ไปเบิ่งหนังคายอ้ออยู่ขอนแก่น เอส เอฟ ขอนแก่น เดี๋ยวบรรยากาศเป็นจั่งใดสิพาไปเบิ่งพี่น้อง
กำลังทยอยกันออกมานะครับ เที่ยงตรง เรื่องอะไรนะ ไม่ได้ยินเรื่องอะไร สุดยอด สุดยอดเลย
ใส่เมียมหลับ
มามามา
สุดยอดมาเบิดบ้านโอ้ยทนลูกเมียปลาเอาอ่านตรงนี้แม่แม่แม่เดี๋ยว
เอาคลิปด้วยอัดไปทั้งหมด
อ่าอ่าเอาเอาที่หลังเราไปเช่ตัวนั้นสามสองหนึ่ง ขับมาเร็วมาเร็วส่งเสียงเร็วเร็ว
พาเห็นบรรยากาศพี่น้องเอ้ย ทั้งเด็กน้อยทั้งผู้เฒ่า อ่า ทั้งสมาชิกสาวน้อยเพชรบ้านแพงไปกันหลายมื้อนี้ คึกคื้นคึกคื้น เด็กน้อยเพิ่นก็ดีใจได้ไป ทั้งผู้เฒ่าผู้แก่ก็มีหลาย มีหลาย หลายวัยที่ได้ไปมื้อนี้เนาะ พากันไปเบิ่งหนังคายอ้อ ไอ้บอสเพิ่นจัดไอ้สำนึกรักบ้านเกิด ก็เลยพาชาวบ้านแพงไปเบิ่งหนังคายอ้อ โอ้ย รถบัสเจ็ดคันบ่แม่นน้อยเดะพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งภาพบรรยากาศบางช่วงบางตอน ที่ไปถึงโรงหนังแล้วพี่น้องว่าคนมันสิหลายส่ำใด
เคย สวัสดีครับ กำลังคึกคืนนะครับ
ป๊าดคนหลายคักพี่น้อง ทั้งโซนทางบ้านแพงไปก็สิโซนทางขอนแก่นนำ มีเพราะมีแจกบัตรฟรีเดะมื้อนี้ คนหลาย ครึกครื้นม่วนซื่นโฮแซว คิดดีทำดี เพิ่นมอบสิ่งดีดีกลับคืนสู่ อ่า บ้านเกิดเพิ่น เผื่อลางคนบ่มีสำ ไอ้ บ่มีทรัพย์ที่สิไปเบิ่งเนาะ บ่มีจักสิไปจั่งใดจั่งซี้แหม เพิ่นก็เลยจัดให้ บอสโจ พาชาวบ้านแพงหรือว่าไผที่อยู่ละแวกนั้นมาเบิ่งหนังคายอ้อ มื้อนี้ก็เห็นสมาชิกสาวน้อยเพชรบ้านแพงหลายคนเดะพี่น้องมื้อนี้เนาะ เอาก็ขอให้ทะลุร้อยล้านไปพู้นเด้อมื้อนี้เด้อ นี่ล่ะพี่น้องก็มีเรื่องมาให้เบิ่งให้ฟังให้เห็นอาจคนอาจจะบ่ทันได้เห็น ก็ขอฝากเนื้อฝากตัวไว้นำแหน่เด้อค่ะเด้อ คลิปนี้ก็ขอลงไว้ส่ำนี้เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ